แอนตัวไว้นะไปไกลสุดไปเรื่อยลูกไปเรื่อย ดีมากไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่เป็นไรไปเรื่อย ยกทีละข้างช้าๆไม่ต้องรีบ ทีละข้างช้าๆ เตะขาตรงขาตรง โอเค หน้าแล้วไปเลยนะ หายใจเข้าลึกๆไปให้ไกลที่สุดพร้อมแล้วไป นี่เรียนครั้งแรก ที่เจอกันครั้งแรกเลยนะครับ เป็นชั้นมัธยมที่ 4 <coughs> นี่เพิ่งฝึกเป็นครั้งแรก ใช้ได้ลูกใช้ได้ โอเคดีมาก เนี่ยแค่เราฝึกง่ายๆแค่นี้ก็ได้แล้ว 4 วิเอง4 นาทีเอง ได้แล้ว เตะขาแรงๆลูกเตะขาแรงๆเอาเลย เนี่ย แยกแขนเนี่ยฝ่ามือ ทำมือกันนะ กดลงไป กดลงไปลึกๆจังหวะที่เรากดแขนเต่าวงเงยหน้า จังหวะวนแขนเนี่ยมันจะหักศอกนี้ จังหวะวนแขนจะหักศอกปึ้ง แล้วก็วน นะ อุ้มแขนก้มหน้า อุ้มแขนก้มหน้า แล้วค่อย ทำข้างบนให้เรียบร้อยก่อน